ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับคดี ผิดสัญญานะคะ ถ้าเป็นข้อแรกคือโจทก์ฟ้องเรียกเงินหรือเรียกให้ชำระหนี้ตามสัญญา ประเด็นคือจำเลยต่อสู้ว่าไม่เคยทำสัญญา แบบนี้ภาระการพิสูจน์ตกแก่ฝ่ายโจทก์ซึ่งเป็นผู้กล่าวอ้างค่ะ แต่ถ้าจำเลยต่อสู้ว่าสัญญาที่โจทก์นำมากล่าวอ้างเป็นเอกสารปลอม แบบนี้โจทก์เป็นฝ่ายอ้างเอกสารที่เป็นหลักฐานแห่งสัญญา มาฟ้องบังคับให้จำเลยรับผิด ภาระการพิสูจน์ก็จะตกแก่ฝ่ายโจทก์ที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเอกสารที่นำมาใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องคดีนั้นเนี่ยเป็นเอกสารที่แท้จริงและถูกต้อง ไม่ใช่เอกสารปลอมตามที่จำเลยปฏิเสธค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปลอมเอกสารในลักษณะใดต่อไปนี้ คือทำเอกสารปลอมขึ้นทั้งฉบับ ปฏิเสธความแท้จริงของเอกสารที่โจทก์นำมากล่าวอ้าง ภาระการพิสูจน์ตกแก่โจทก์หรือเป็นกรณีเพิ่มเติมตัดทอนข้อความหรือแก้ไขด้วยประการใดๆในเอกสารที่แท้จริง โดยจำเลยไม่ได้รู้เห็นยินยอม จำเลยยอมรับว่าได้ทำสัญญากับโจทก์จริง แต่โจทก์เนี่ยนำไปปลอมภายหลังค่ะ อันนี้จะถือว่าจำเลยปฏิเสธว่าเป็นเอกสารปลอม แบบนี้ภาระการพิสูจน์ก็ตกอยู่ที่โจทก์ค่ะ หรือจะเป็นกรณีที่จำเลยรับว่าลงชื่อในเอกสารที่โจทก์นำมาฟ้องจริง แต่ลงชื่อในกระดาษเปล่า หรือแบบพิมพ์ที่ยังไม่ได้กรอกข้อความแล้วโจทก์เนี่ยนำไปกรอกข้อความระบุจำนวนเงินเพิ่มเติมภายหลังสูงกว่าที่ยืมไป ผิดไปจากที่ตกลงกันไว้กับจำเลย ก็จะถือว่าจำเลยต่อสู้ว่าเอกสารที่โจทก์นำมาฟ้องเป็นเอกสารปลอม ภาระการพิสูจน์ตกกับโจทก์ค่ะ ต่อมาค่ะคือสัญญาที่ต้องทำตามแบบค่ะ สัญญาที่ต้องทำตามแบบเนี่ยหากจำเลยต่อสู้ว่านิติกรรมสัญญาทำไม่ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้ อย่างเช่นไม่ได้ทำเป็นหนังสือหรือทำเป็นหนังสือแต่โจทก์ไม่ได้ลงลายมือชื่อในสัญญา จึงตกเป็นโมฆะ ถ้าประเด็นมีอยู่ว่าโมฆะเพราะว่าไม่ทำตามแบบหรือไม่เนี้ยนะคะ โจทก์เป็นฝ่าย กล่าวอ้างนิติกรรมสัญญานั้นมาฟ้องบังคับให้จำเลยรับผิด จึงต้องมีภาระการพิสูจน์ให้ได้ความว่านิติกรรมนั้นเนี่ยทำถูกต้องตามแบบมีผลสมบูรณ์ไม่เป็นโมฆะค่ะ ต่อมากรณีที่จำเลยยอมรับว่าทำสัญญาจริงและได้ทำตามแบบนิติกรรมสัญญาของนิติกรรมนั้น แต่อ้างเหตุที่ทำให้สัญญาเป็นโมฆะหรือโมฆียะหรือไม่สมบูรณ์ตามเหตุที่กฎหมายบัญญัติเอาไว้อย่างเช่นทำโดยสำคัญผิดถูกฉ้อฉลถูกข่มขู่ถูกอำพราง เท่ากับว่าเป็นการยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่ค่ะ ภาระการพิสูจน์จึงตกอยู่แก่จำเลยค่ะ กรณีนี้นี่มีหมายเหตุนะคะว่าการนำพยานบุคคลเข้าสืบถึงความไม่สมบูรณ์ของเอกสารสัญญาเนี่ยสามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่ดิน ไม่มีกฎหมายบัญญัติว่าต้องมีการส่งมอบเงินค่าที่ดินให้แก่ผู้ขาย สัญญาจึงจะสมบูรณ์ หากในสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินมีข้อความระบุว่าผู้ขายได้รับเงินค่าที่ดินไปครบถ้วนแล้วในวันทำสัญญา ผู้ขายจะขอนำพยานบุคคลมาสืบว่าได้รับเงินค่าที่ดินไม่ครบ หรือยังไม่ได้รับเงินค่าที่ดินเลยไม่ได้ เพราะถือเป็นการนำสืบพยานบุคคล เพื่อเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อความในเอกสาร ซึ่งต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 94 วงเล็บขอไข่นะคะ ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการ ชำระหนี้นะคะ ในการกำหนดประเด็นข้อพิพาทในเรื่องการชำระหนี้นะคะ ก็จะต้องพิจารณาว่าโจทก์ขอให้จำเลยชำระหนี้ตามสัญญา แล้วจำเลยเนี่ยยอมรับว่าทำสัญญาจริง แต่ว่าหนี้ระงับไปแล้วด้วยการชำระหนี้หรือเปล่า ถ้าแบบนี้นะคะ ก็เท่ากับว่าจำเลยเนี่ยต่อสู้ในเรื่องของการชำระหนี้ไปแล้ว ประเด็นมันก็เลยมีอยู่ว่าจำเลยชำระหนี้แล้วหรือยังค่ะโดยหลักทั่วไปนะคะ ก็คือฝ่ายใดกล่าวอ้างว่าชำระหนี้แล้วฝ่ายนั้นก็ต้องนำสืบค่ะ ถ้าเป็นกรณีหน้าที่นำสืบเกี่ยวกับการผิดสัญญานะคะ ก็จะต้องแบ่งพิจารณาเป็น2อย่างค่ะ คือหากจำเลยเนี่ยยอมรับว่าทำสัญญาจริง แต่ไม่ได้ทำผิดสัญญา ก็ต้องแยกว่าจำเลยปฏิเสธอะไร ถ้าจำเลยปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้ทำผิดสัญญา ก็จะเป็นการปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ ภาระการพิสูจน์ก็ตกกับโจทก์แต่หากจำเลยเนี่ยยอมรับว่ากระทำจริงค่ะ ตามที่โจทก์กล่าวอ้าง แต่ว่ามีอำนาจกระทำได้ ทำให้การกระทำนั้นไม่เป็นการผิดสัญญา แบบนี้ภาระการพิสูจน์จะตกแก่จำเลย เพราะว่ากล่าวอ้างข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องอายุความในคดีแพ่ง ข้อต่อสู้เรื่องอายุความในคดีแพ่งนั้น การที่โจทก์นำคดีมาฟ้องศาลเนี่ยย่อมเป็นการแสดงอยู่ในตัวว่าคดียังไม่ขาดอายุความ การที่จำเลยต่อสู้ว่าคดีขาดอายุความแล้วจึงเป็นการปฏิเสธอำนาจฟ้องโจทก์ ภาระการพิสูจน์จึงตกอยู่แก่โจทก์ที่จะต้องนำสืบพิสูจน์ว่าคดียังไม่ขาดอายุความ หากโจทก์ไม่นำสืบ หรือนำสืบไม่ได้ ก็ต้องถือว่าคดีโจทก์ขาดอายุความแล้ว ก็ไม่ต้องให้จำเลยนำพยานเข้าสืบหักล้างอีก ศาลย่อมงดสืบพยานจำเลย แล้วก็พิพากษายกฟ้องโจทก์ได้เลยนะคะ ปัญหาเรื่องอายุความเนี่ยมีรายละเอียดที่จะต้องพิจารณานะคะ ดังนี้คือ อันแรกนะคะ คดีเกี่ยวกับสิทธิเรียกร้อง หากโจทก์ยื่นฟ้องเมื่อเลยกำหนดอายุความของเรื่องนั้นไปแล้ว แต่อ้างว่ามีเหตุบางประการทำให้อายุความยังไม่ขาด และจำเลยต่อสู้เรื่องอายุความ โจทก์มีภาระการพิสูจน์ว่าเพราะเหตุใดคดีโจทก์จึงยังไม่ขาดอายุความ แต่ถ้าเป็นคดีมรดกนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1754 บัญญัติเอาไว้ว่า ห้ามมิให้ฟ้องคดีมรดกเมื่อพ้นกำหนด 1 ปี นับแต่เมื่อเจ้ามรดกตาย หรือนับแต่เมื่อทายาทโดยธรรมได้รู้หรือควรรู้ถึงความตายของเจ้ามรดก หากโจทก์ฟ้องขอแบ่งมรดกเกิน1ปีนับแต่เจ้ามรดกตาย จำเลยต่อสู้ว่าคดีขาดอายุความ โจทก์มีภาระการพิสูจน์ว่าเหตุใดคดีโจทก์จึงยังไม่ขาดอายุความค่ะ และถ้าพิพาทกันเรื่องกำหนดอายุความสั้นกับยาวเนี่ยนะคะ ฝ่ายใดที่กล่าวอ้างว่ามีข้อเท็จจริงใดที่ทำให้อายุความ ไม่เป็นไปตามอายุความทั่วไปฝ่ายที่อ้างก็มีหน้าที่นำสืบค่ะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของค่าเสียหายนะคะ ต้องแยกพิจารณาค่ะ การกำหนดประเด็นในเรื่องนี้นะคะ ถ้าโจทก์เรียกค่าเสียหาย หรือไม่และเสียหายเพียงใดนะคะ จำเลยเนี่ยหากปฏิเสธชัดแจ้งเลยว่าโจทก์ไม่เสียหาย แบบนี้ภาระการพิสูจน์จะตกอยู่กับฝ่ายโจทก์นั่นเองค่ะ แต่ถ้าจำเลยเนี่ยไม่ได้ให้การปฏิเสธ ก็ถือว่าจำเลยยอมรับว่าโจทก์เสียหายแล้วค่ะ ตามหลักการทั่วไป แต่มันจะมีประเด็นต่ออีกนะคะว่าโจทก์เสียหายเพียงใด ก็เป็นข้อยกเว้นที่ถึงแม้จำเลยเนี่ยไม่ได้ให้การต่อสู้ โต้แย้งค่าเสียหายก็ถือว่ามีประเด็นข้อพิพาทค่ะ เพราะว่าศาลจะไม่กำหนดค่าเสียหายให้เกินกว่าที่โจทก์ได้รับความเสียหายจริง ดังนั้นโจทก์จึงมีหน้าที่นำสืบว่าเสียหายไปเพียงใดค่ะ และสุดท้ายที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องเบี้ยปรับนะคะ เบี้ยปรับเนี่ยหมายถึงสิ่งที่ลูกหนี้จะต้องชำระให้แก่เจ้าหนี้ เพราะเหตุที่ลูกหนี้ผิดสัญญา ซึ่งหากมีการกำหนดเอาไว้สูงเกินส่วน ศาลสามารถปรับลดลงมาก็ได้ เว้นแต่จะได้ชำระเบี้ยปรับให้แก่กันไปแล้ว สิทธิเรียกร้องขอลดเบี้ยปรับก็เป็นอันหมดไปค่ะ ประเด็นมีอยู่ว่าหากจำเลยเนี่ยให้การตั้งประเด็นว่า เบี้ยปรับสูงเกินส่วน ขอให้ศาลลดเบี้ยปรับลง แบบนี้ภาระการพิสูจน์ย่อมตกแก่โจทก์ที่จะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าไม่ได้สูงเกินส่วนค่ะ คราวหน้าเดี๋ยวจะมาพูดกรณีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทในคดีละเมิดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ